กับสวัสดีครับจากเพจ MeeLock ดอท Net นะครับ วันนี้ทาง MeeLock ดอท Net นะครับจะนำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นระบบแจ้งเหตุร้านทอง IoT Alarm นะครับ สินค้าตัวนี้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นระบบกล่องถึงกล่องก็คือ M to M หรือ Machine to Machine เป็นระบบการเชื่อมต่อระบบ Cloud IoT นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะทำงานได้ก็คือการเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ต สามารถกดขอความช่วยเหลือจากทางสถานีตำรวจนะครับกับร้านทอง สามารถเชื่อมถึงการโดยการทางร้านทองเนี่ยกดขอความช่วยเหลือไปทางสถานีตำรวจนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะรับทราบโดยทันทีแล้วมาให้ความช่วยเหลือได้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวเราเปิดไฟเข้ากล่องก่อนเมื่อเราเปิดไฟเข้ากล่องนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ มันก็จะร้องเตือนว่าตอนนี้ระบบมีไฟเข้าแล้ว แต่ว่ายังไม่การมีงานไม่มีการออนไลน์สถานะออนไลน์อยู่ เมื่อเราจะลองทดสอบดูเราโดยการแชร์ Hotspot Wi-Fi ระบบก็จะเริ่มเชื่อมต่อโดยการไฟเขียวจะติดออนไลน์ขึ้น เสียงจะเงียบไป อันที่หนึ่งในอันที่สองติดนะครับ ฝั่งสถานีตำรวจ กล่องแรกอ่ากล่องแรกนะครับ จะอยู่ที่สถานีตำรวจ จะมีชื่อร้านทองนั้นอยู่ กล่องที่สองนะครับ จะเป็นอยู่ที่ร้านทอง โดยมีชื่อสถานีตำรวจ ในพื้นที่รับผิดชอบอยู่ไม่ว่าสถานีตำรวจอะไรก็แล้วแต่นะครับ เบื้องต้นเมื่อระบบออนไลน์แล้วเนี่ย ทั้งสองฝั่งจะต้องขึ้นสถานะออนไลน์ทั้งคู่คือสีเขียว เมื่อเกิดเหตุขึ้นนะครับ ทางร้านทองเนี่ย กดแจ้งไปที่สถานีตำรวจ โดยการกดปุ่ม แจ้งเหตุนะครับ ที่ไลน์โทรศัพท์ก็จะเด้งขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าตอนนี้มีเหตุเกิดขึ้น โดยข้อความไลน์นะครับ จะขึ้นมา ว่าแจ้งเหตุร้านทองนะครับ ปุ่มแจ้งเหตุฉุกเฉิน Gold Shop Alarm ถูกกดนะครับ ตามนี้เลยครับเมื่อกล่องยังทำทำงานตามหน้าที่ของมันก็คือแจ้งเหตุไปที่ตำรวจ ถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่รับทราบเหตุ ฝั่งสถานะของทางร้านทองก็จะเป็นสถานะรับแจ้งเหตุโดยการกระพริบไฟสีส้มค้างไว้อยู่ เมื่อไหร่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ รับรู้การแจ้งเหตุ โดยการกดปุ่มรับทราบนะครับ ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ แล้วก็ปล่อยนะครับไลน์เนี่ยก็จะเริ่มเด้งขึ้นมาอีกไลน์หนึ่งว่า ร้านทองนะครับ ตอนนี้ทางตำรวจสถานีตำรวจรับทราบการแจ้งเหตุจากร้านทองเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ แล้วไฟสีส้มฝั่งสถาฝั่งร้านทองก็จะติดค้าง เพื่อให้รับทราบว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรับทราบเหตุเรียบร้อยแล้ว เขาจะได้เริ่มดำเนินการในส่วนของ แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือโดยด่วน อันนี้จะเป็นแบบเรียลไทม์เลยภายในไม่กี่วินาทีนะครับ จะสามารถแจ้งตำรวจได้ทันที เมื่อเหตุนั้นจบลงนะครับ ทาง ร้านทองกดปุ่มคลายสถานะ เพราะเป็นปุ่มสถานะค้างกดออกนะครับ กดคลายออก ไฟดับระบบทุกอย่างจะเคลียร์นะครับ ในไลน์ก็จะแจ้งเตือนว่า ตอนนี้นะครับ ปุ่มแจ้งเหตุเนี่ยได้ทำการยกเลิกแจ้งเหตุเรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็น process ที่เราจะรู้ในผ่านกลุ่มไลน์ได้ เราสามารถเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มารับทราบเหตุในกลุ่มไลน์เราได้ หรือใครก็แล้วแต่ที่เราอยากให้รับทราบ เราสามารถเชิญเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้ มันก็จะเตือนในกลุ่มไลน์ได้เลย นะครับ เบื้องต้นถ้าเกิดสมมุติว่าสมมติอินเทอร์เน็ตฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีปัญหา เราก็สามารถที่จะใช้ Hotspot Wi-Fi ได้ หรือว่าไฟดับนะครับ พอเปิดขึ้นมาใหม่ มันก็จะ connect เองอัตโนมัติเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ หรือ Wi-Fi ดับ เราปิด Wi-Fi มันก็จะดับไปนะครับ ก็คือไม่เชื่อมต่อก็จะร้องเตือนว่าอันนี้ไม่เชื่อมต่อนะครับ เมื่อไหร่ที่อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ เปิดปุ๊บ เดี๋ยวพอเชื่อมต่อเสร็จเสียงจะเงียบไป อันนี้เป็นการเตือนให้รับรู้ว่า ตอนนี้ระบบไม่ออนไลน์นะ ให้เรารีบตรวจสอบว่า เกิดจากสาเหตุอะไร นี่ทำให้เรา มีการออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับ เมื่อออนไลน์แล้วเนี่ยไฟจะเขียวค้าง เรารอสักพักแป๊บๆนึงครับ ถ้ามันไม่ออนไลน์เราก็กดรีเซ็ตค้างๆมันมีปุ่มรีเซ็ตด้านข้างนะครับ นะครับพอกดรีเซ็ตปุ๊บเป็นการ reboot ระบบ ก็จะทำงานได้ปกติ อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็แจ้งเหตุต่อ ถ้าเราก็มีเหตุเรากดเหตุแจ้งเหตุปุ๊บ ในไลน์จะได้ขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้ร้านทองเนี่ยมีการกดขอแจ้งเหตุฉุกเฉินมาแล้ว นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจรับทราบนะครับ ก็กด ประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ พอปล่อยปุ๊บไลน์ก็จะเด้ง เห็นไหมครับ ว่าทางร้านทองเนี่ยตอนนี้สถานีตำรวจรับทราบเหตุแล้วนะครับ จากการกดขอความช่วยเหลือ โอเคตำรวจก็ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือได้ทันที ในขณะที่เหตุจบไปเรียบร้อย ก็กดยกเลิก ว่าตอนนี้จบแล้ว ไลน์ก็จะเด้งมาว่า ตอนนี้ แจ้งยกเลิกเรียบร้อยนะอ่าครับผม กล่องที่เราแบบมาเนี่ยกล่องร้านทองจะไม่มีเสียงนะครับ จะเป็นแสงจะเป็นไฟกระพริบ เพราะว่าการเกิดเสียงเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อ ทางร้านทอง แต่ในขณะเดียวกันทางสถานีตำรวจเนี่ยนะครับต้องมีเสียงเตือนเพื่อรับทราบว่ามี alarm มีการแจ้งเหตุ มีการขอความช่วยเหลือเกิดขึ้นจากร้านทองนะครับ ท่านใดนะครับสนใจสินค้าของเรานะครับ สามารถ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถทักและสอบถามมาได้เลยนะครับ สนใจอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า สาม สอง เก้า ห้า นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณมากครับ